หลังจากกระทรวงสารสนเทศกัมพูชาออกแถลงการแจ้งให้เจ้าหน้าที่สถานีโทรทัศน์ทุกช่องในกัมพูชาหยุดออกอากาศภาพยนตร์และสื่อไทยทุกประเภทนับตั้งแต่เที่ยงคืนของวันที่ สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมานั้นและได้ให้สถานีโทรทัศน์แห่งชาติเตรียมฉายซีรีส์เรื่องลูกชายใต้คืนวันเพ็ญทดแทนละครไทยเราจะมาฟังเรื่องย่อของละครนี้กันนะคะสำหรับซีรีส์เรื่องดังกล่าวเป็นเรื่องราวอิงประวัติศาสตร์ของฮุนเซนโดยจะเล่าผ่านช่วงยุคเขมรแดงการรัฐประหารโค่นล้มสมเด็จพระนโรดมสีหนุการเข้าป่าเพื่อต่อสู้ในยุคฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของเขมรแดงการเดินทางไปเวียดนามเพื่อหาพรรคพวกและกองกำลังปลดปล่อยประเทศการพบกันของสมเด็จฮุนเซนและสมเด็จบุญราณีหลังการปลดปล่อยประเทศในวันที่ เจ็ด มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นำแสดงโดยปานคัมมานูและฮินจันนีรัตน์ทั้งนี้เรื่องราวของลูกชายใต้เดือนเพ็ญจะเน้นช่วงชีวิตวัยหนุ่มฮุนเซนได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์กัมพูชาและเป็นนักรบเขมรแดงต่อสู้กับทหารฝ่ายรัฐบาลลอนนอลระหว่างสงครามปลดปล่อยฮุนเซนได้พบรักกับบุญราณีทั้งสองต่างร่วมอุดมการณ์เดียวกันก่อนยึดกรุงพนมเปญฮุนเซนได้รับบาดเจ็บที่ดวงตาข้างซ้ายขณะสู้รบและเวลาต่อมาดวงตาได้บอดสนิทหลังจากเขมรแดงโค่นรัฐบาลลอนนอลสถาปนาระบอบเขมรแดงฮุนเซนถูกส่งไปประจำการที่คอมมูนในภาคตะวันออกของกัมพูชาจากนั้นกลางปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ฮุนเซนและสหายอีกสามคนตัดสินใจหนีออกจากคอมมูนเขมรแดงไปพึ่งพาเวียดนามเพื่อจัดตั้งกองกำลังต่อต้านเขมรแดงจึงจำใจต้องทิ้งภรรยาบุญราณีไว้ในแผ่นดินบ้านเกิดช่วงที่ฮุนเซนหนีไปเวียดนามบุญราณีตั้งครรภ์และสูญเสียทารกคือลูกชายคนแรกเป็นฉากหนึ่งในฮุนเซนเดอะซีรีส์ที่ฉายภาพอุดมการณ์อยู่เหนือความรักเธอยอมเสียสละเพื่อให้สามีไปทำหน้าที่กอบกู้บ้านเมืองโค่นล้มระบอบเขมรแดงปลายปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด แนวร่วมต่อต้านเขมรแดงและกองทัพเวียดนามบุกเข้ายึดกัมพูชาโค่นระบอบเขมรแดงโดยสภาพบ้านแตกสลายขาดฮุนเซนจึงตามหาภรรยาไม่พบเนื่องจากภัยสงครามจึงมีคนกัมพูชาทิ้งคอมมูนหลบหนีไปอยู่ตามป่าเขาหลังสถาปนาระบอบใหม่ฮุนเซนวัย ยี่สิบเจ็ด ปีเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศโดยช่วงที่เดินทางไปเยือนสหภาพโซเวียตจึงมีคนส่งข่าวว่าได้พบบุญราณีภรรยาของเขาแล้วบุญราณีจึงเป็นนางแก้วสุดที่รักของฮุนเซนที่ก่อเป็นเรื่องราวเหมือนตำนานผ่านซีรีส์ชุดลูกชายใต้เดือนเพ็ญนี่เองสำหรับซีรีส์เรื่องนี้เคยออกอากาศในสถานีโทรทัศน์กัมพูชามาแล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มีนาคม ปี สองพันยี่สิบสาม มีจำนวนทั้งหมด เก้าสิบหก ตอนใช้งบการสร้างกว่า หก ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาทโดยบริษัทเอกชนของกัมพูชาใช้ทหารจริงร่วมฉากแสดงกว่า สองพัน คนแล้วเริ่มถ่ายทำตั้งแต่วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง แน่นอนว่าชาวกัมพูชาจะได้กลับมาดูละครเรื่องนี้อีกครั้งหลังมีคำสั่งแบนละครไทย
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ